บ่าฮ้ายหลวง
มาให้หลวง
วันนี้จะไปวังเสือกินม้าครับห้วยตาดครับ
เสือกินมา
โอเคครับ
เดี๋ยวก่อนเสือกินมานี่คือชื่อยังชื่อห้วย
ชื่อวังมัน
ไอ้หมอไอ้หนองห้วยตัด
ห้วยตาดวังเสือกินม้าเนี่ย
อ๋อหลังจากเขาไปนี่คือเสือกินตับ
กินตับให้ไก่
เสือกินตับกินไตวันนี้ป้ากันให้นะครับอันนี้ก็จะป้า
นี่วันนี้
ต้องป้าไปให้แล้วครับโดยใจ
ต้องมาสโตดกันทำละ
รถคู่ใจ ไปสต้นนะครับแนวเขตอุทยานแม่จริมนะครับ ใจวิบาก สองคัน ไปกันเลย โอ้มีตังไปเลยอย่ามาอย่างนี้ ครับคือตอนนี้ จะต้องปลา มาพิษตังผมแล้ว
หลงครับ
หลง
20 กว่าปีแล้วครับไม่ได้มา
สาวกะปีตอนนี้อยู่พิกัดอยู่มองไหนบ่ฮู้ครับปลาขึ้นมามัวหมดเนี่ย โอเคเดี๋ยวหาตังไปต่อครับเมื่อกี้ก็ไปหลง โอเคครับ ครับตอนนี้ปัญหาก็คือ หาตัง เข้าห้วยมาได้นะครับเพราะว่าไปอยู่ ปริมากันหลายปี
หลง
หลง ขาตั้งกะ ต้องกับโลดนะครับ
คนโลดนะครับ
ต้องรู้เตีย อันนี้คือ ต้องหาตั้งเข้าห้วยก็ได้นะครับยัง เกายังไหนมอไซค์นะครับ เข้ามาเข้าดงนี่ พกที่กระเป๋านะครับมีประโยชน์ หลายอย่างครับเราจะมัด
สปริงขาตั้งบดีครับ
เราจะมัดอย่างก็ได้หมด ปะ
เอาดีดอันนั้นได้ก่อน
ผูกหมูปลากับมัดมาแล้วเนาะ
เอาดีดนั่นได้ก่อน
<laughs> ที่ทำ ทุย ยาทิพย์ พอใจแล้วครับเนี่ย เจ้าจะได้ครับ เจ้าจะได้ครับ มึงเจ้าจะได้ เจ้าจะนี่นะ
ว่าหื้อหมู่ดี พอดอกเก่าแล้ว อีนี่หายเงา
เหมาะหนอ ครับ เป็นบรรยากาศ
อยากขาว
ทักแชท วันนี้ก็ปากันมาสองกันนะครับ อยู่พิกัดห้วยเก๊อะ <coughs> ปามาปิ้ง จิ้นหมูนะ จิ้นหมู แล้วก็ปี้ปลาแห้งเนาะ มีปลาหมึก
ปลาหมึกไปซ่อนมาเมื่อกี้
ซ่อนเมื่อกี้นี่ ห้วยนี่ นี่ครบเอานะครับ อันนี้จอดดีๆ กับบ่จอดเนาะ พากันขึ้นไป
อยากขาว ทักแชท
แซ่บคือเก่า
จ้า
ใช่ว่ะ อยากขาว ทักแชท มาแล้วครับ เจ้งเจ้น อ้าว อย่างเหมาะจีนหมูครับ เนี่ย มานี่ มาใกล้ มาใกล้ เดี๋ยวปาด มาดู กลางป่ากลางเขาครับ กับฮ้ายหลวง ใจ๊ทรัพยากรป่านะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1
ป่าจูนี่นะครับ เขียงบ่มี โอ้โห โอ้โห สารมีด
ขนลุกปอเมีย เป็นหยังเนาะ ปอเมียโมโห
แต่ละ อย่างเหมาะครับ จีนพัน อยู่บ้านเป็นจีนหมูเนาะ ต้อง
ครับ
มาปาไก่เป็นจีนพัน
ปาด โอ้โห เหมาะ
พอผ่า โอ้
หลอกจำเด้
เหมาะ เอาเหมาะตรงนี้ครับ ลองจิ้มพอหน่อ เอ็มดู นะครับ
มันต้องมีตั๋วน้ำ
เออ อีนะ ครับ นี่นะ น้ำ ครับ โอเค ขอบตาของต้องนะเนาะ
ตูดเก่าครับอ่ะถึงเวลาแล้วฮะ
เวลาน่ะยกหมดหมดเตียแบ่งไอ้ตัว เนาะน้ำ จะได้น้ำมาคายแต่น รับตายให้บอกมีเดี๋ยวกินเนี่ย กินเนี่ยวากิ้วเดี๋ยว บรรยากาศเหมาะหลินโบ้มเลย บรรยากาศป่าเขานะครับกับรถ คู่ใจนะครับ เวฟกับสแมัทเวฟ125กับสแมัท110
10
เสียงนก ยามแรงเอาจีนดูซูมหนึ่ง จีนยังขาวยังมั้งฮะ เอาใส่ปาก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 
ชมพูเจียแดดละอ่อนนะ
พี่เลี้ยงยังเหรียญใช้ติ้มหัวกัดตายบ้าน โอ้ภาพเบลอหมด ครับสำหรับอันนี้คลิป มาแอล ไวเกอร์นะครับ ครับน้องต้องเอาจะเลี้ยอย่างนั้นจีนซื้อ เกิด <laughs> โอเคเดี๋ยว
กัง
จะไปที่ไหนรอบหน้าเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ใน Facebook ผมละกันเนาะไผ่มักแอลมักมวนนะครับแถวบ้านมวบหรือที่อื่นไข่มาแอลไข่มาเล่นนะครับ
ทุกแนวครับ
มักสายทุกสาย
ทุกแนว
มักสายแบบลุยปลากินกลางดิ้งอย่างซ้ายนะครับ
ปะ ครับได้
ไข่แอลติดต่อมาเลยครับ เดี๋ยวจะป้าโลไปแอลป้าให้โอเค ฮ่ายหลว
หลว
ง
ง
บ๊ายบาย